กัด มันจำกัด handle มันจำกัดเยอะกว่า เปลี่ยนชื่อ ขอบคุณสติกเกอร์จากน้องปุ้ยครับ พี่รักเอ๋ยขำขอบคุณสติกเกอร์สู้ๆจากพี่ดีน่าครับ น้องจูนสวัสดีพี่ๆทุกคนในบ้านนะคะ มัดรวมนะคะจากน้องจูนครับขอบคุณสติกเกอร์จากพี่ดีน่าครับ <laughs> อยากดูแล้ว เปลี่ยนแล้ว <laughs> ไม่ถ้ามีคนเดินทางอ่ะจำได้อยู่ รู้เลยว่าใครถ้ามีคนเดินทาง แล้วรักเอยถ้า เปลี่ยนข้างหน้ามันเปลี่ยนได้แต่ พี่ไปกว่านักง่วงหลาย ครับพี่วินนี่ขอบคุณพี่วินนี่ครับที่แวะมาส่งกำลังใจครับดึกๆก็ยังแวะมา บ๊ายบายครับพี่วินนี่ฝันดีครับ ดีน่าสบายดีไหมดีน่าสบายดีไหมครับจากรักเอยครับ ถ้ามีคนเดินทางมามีคนเดียวจำได้ ขอบคุณสติกเกอร์จากพ่อน้องบอลครับ รักเอยคำมา พ่อน้องบอลครับ <laughs> มอง ขอบคุณสติกเกอร์จากพ่อน้องบอลจากเคเคครับ ขอบคุณสติกเกอร์จากพี่รักเอยครับ ไปแล้วง่วง ขอบคุณพ่อน้องบอลครับที่แวะมา ขอบคุณครับ พี่ดีน่าสวัสดีผัวเก่าครับ พี่ก้าวจูนขอตัวนอนก่อน ครับน้องจูนขอบคุณครับน้องจูนที่แวะมาเป็นกำลังใจให้ ขึ้นดึกก็ยังอุตส่าห์มา ขอบคุณสติกเกอร์จากเคเคครับขอบคุณสติกเกอร์จากพี่แมวครับ คุณอนันต์สวัสดีครับ เออ สวัสดีครับพี่อนันต์จากเคเคครับ สงสัยหวานเย็นกับ พี่มณิชัย น่าจะไม่รู้ว่าลงแล้วขึ้นใหม่ เพราะว่าเขามาจอดไง สวัสดีครับน้องก้าวจาก รักเอย Channel มาแล้วรักเอยมาแล้ว Handle มันเปลี่ยนจำกัดเยอะ มันเปลี่ยนได้น้อยกว่าชื่อ มาอีกลักแล้ว มากี่ลักก็ เจ้าบ้านคนเดียว มาอีกลักแล้ว สามบ้านแล้ว เคเคก็เย่ๆมานะ น้องปุ้ยทุจ้าทุจ้าใครเนี่ยน้องปุ้ย สวัสดีครับน้องดีน่า love love จากพี่อนันต์ครับ หลักเอขำมา น้องปุ้ยก็ขอบคุณสติกเกอร์จากน้องปุ้ยครับ น้องปุ้ยทักทายพี่อนันต์ครับ น้องก้าวขำมา <laughs> ยังอยู่อีกอปติเยไหมอปติเทเทนะ <laughs> รัว โอ้ย เคเคขำมา love 35ขอบคุณ love 35จากพี่ดีน่าครับ ขอบคุณสติกเกอร์จากพี่แมวครับ คุณเคเคสวัสดีครับจากพี่อนันต์ครับ ขอบคุณสติกเกอร์จากพี่แมวจาก พี่รักเอ๋ยครับ แต่ดูเหมือนว่า พี่มณีฉายกับ หวานเย็นไม่รู้ว่าลงขึ้นใหม่แน่เลยเขาบอกจอดแล้วเขาทำงานไงไม่ได้ดู น่าจะค้างยาวอยู่นั่น คุณแอดมินสวัสดีครับจากพี่อนันต์ครับ ขอบคุณสติกเกอร์จากพี่รักเอ๋ยครับ จับขังไว้หมดแล้วพี่รักเอ๋ย ขอบคุณสติกเกอร์จากเคเคครับ